สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบอมนนทัศน์ครับ
นาตาลีเพแคมค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety Game Show ที่เราเนี่ยนั่งยันนอนยันยืนยันเลยว่าการขายเป็นเรื่องที่สนุกกับรายการ
อืม
Super Seller สุดยอดนักขาย
สุดยอดนะคะ และที่สำคัญนะคะ รายการของเราเปิดโอกาสให้กับคนที่มีฝัน
ครับ
เปิดโอกาสให้กับคนที่จะต้องการเป็นสุดยอดนักขาย
ใช
มาเจ่อกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวเป็นๆเลยค่ะ
ครับเฮีย
แล้วก็สามารถที่จะเอา passion ในการที่คุณจะเป็นสุดยอดนักขายเนี่ยมาใช้ที่ที่แห่งนี้ได้ค่ะ
ถ้าคุณมี passion นะครับและอยากได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาท อย่าลืมนะครับส่งคลิปมาที่ Facebook ของเราด้วยครับและขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ดูจบรายการไปที่ Facebook ของเรานะครับไปดูไลฟ์ของเราเรามีสินค้าโปรโมชั่นและของแจกทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเฮียและตอนนี้นะครับแชมเปี้ยนของเราเธอพร้อมแล้วเล็กพริกขี้หนูน้องกีตาร์พรหมพร นี่นะครับตอนนี้นะครับแชมป์ของเราเนี่ยผ่านมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องแก้วของกินเครื่องประดับ
อืม
โจทย์ของเราในวันนี้พร้อมแค่ไหนครับ
ก็พร้อมนะคะ เพราะเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้ว คนที่ดูแลตัวเองอย่างต้าเนี่ยต้าก็คนแบบ ชอบผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าอะไรก็ได้อะมาเหอะ
ดูเหมือนเขามั่นใจมาตลอดเลยนะ
ไม่ก็ปล่อยให้เขามั่นใจไปอย่างนี้ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปฏิภาณไหวพริบมีความเป็นภูมิฐาน
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
ดูแล้วลักษณะท่านน่าจะมีความเป็นผู้นำนะฮะ
อ๋อ ท่านเลยนะครับเฮีย
ท่านเลยค่ะ
อ่ะไปเจอกับเธอได้เลยนะครับคุณเบเบ้ลัดดาวัน
สวัสดีค่ะเบเบ้ระดาวันวานะค่ะ ก็คือเป็นครีเอทีฟเป็น acting coach แล้วก็เป็นอะไรเดียเป็นเยอะเลยอะเป็นทุกอย่าง
อ้าว
เป็นทุกอย่างเลย
เป็นทุกอย่าง
เป็นแชมป์ไหม
อยากเป็นมากนี่คือมาเพราะอยากเป็นแชมป์มากค่ะ
ครับ ครับและตอนนี้นะครับเจอกับนักขายแล้ว
นะ ใช่
Consumer Master ของเราก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ท่านแรกนะคะเฮียโกะค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วท่านที่สองขาดไม่ได้เลยค่ะ พี่เบลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะผู้เข้าแข่งขัน
ฟาดฟันวันนี้ฟาดฟันมากมาฟาดแล้วเปียเปียเปียเลยนะวันนี้โอ้แต่ก็ต้องระวังค่ะเพราะเล็กพริกขี้หนูเนี่ยเขาแซ่บจริงนะคะ
เนี่ย แล้วเฮีย
อืม
ใช่ใช่ใช่ผมดูเขาก็เปี้ยนะฮะคนนี้
โกะล่ะคะ อืม
ดูเขาประสบการณ์เยอะวงการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลายอย่างก็คุยไว้เยอะครับทำให้ ตรงกับที่ที่คุยไว้ละกัน
เอาละครับ ตอนนี้นักขายของเรานะครับ ก็ได้รับคำแนะนำจาก Consumer Master แล้ว สินค้าของเราในวันนี้เป็นสินค้าที่เหมาะสำหรับคนที่อยากมีผิวเปล่งปลั่ง
ค่ะ อือหือ
อ่า สินค้าของเราในวันนี้นะครับมาโอ้ยเจ้าของเป็นดาราด้วยนะเออ
ใช่เรียกว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในดวงใจของนาตาลีเพชรคำเลยค่ะ
อ่า
คือเห็นพี่เขาเนี่ยตั้งแต่แบบว่า
ครับ
เรายังเด็กๆอะค่ะ แล้วเขาก็แบบ กี่ปีมาไม่รู้แล้วนะคะ แต่ปัจจุบันก็ยังแบบ
อ่าฮะ
เสียอยู่
เสียอยู่เลยเขาก็ยังเป็นพระเอกอยู่นะครับอ่ะและสินค้าของเราในวันนี้นะครับก็คือคูมิโกะคอลลาเจน
ใช่
คูมิโกะคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนที่รวบรวมส่วนผสมจากธรรมชาติระดับพรีเมียม อย่างรังไข่ของปลาแซลมอน เมลอนฝรั่งเศส เกรปฟรุต อะเซโรลาเชอรี่ และกลูตาไทโอน มาไว้ในกล่องเดียว แค่ดื่มทุกวันไม่ต้องกังวลเรื่องริ้วรอย ความหมองคล้ำและจุดด่างดำ คูมิโกะเคลียร์จบทุกปัญหาผิว
คูมิโกะคอลลาเจนนะครับ และก็อยู่กับเราแล้วพระเอก สองพัน ปีพี่เคลลี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แบรนด์นี้พี่เคลลี่ทำมานานหรือยังครับ
แบรนด์นี้นะครับคูมิโกะคอลลาเจนนี่ launch มาตั้งแต่เดือนมกราครับ
ครับพี่
ก็ประมาณนี่กี่เดือนแล้วเก้า เก้า แปดเก้าเดือนแปดเดือนครับก็กระแสตอบรับดีนะครับเพราะต้องบอกเลยว่าเป็นคอลลาเจนที่ใช้สารสกัดจากธรรมชาติและเป็นสารสกัดพรีเมียม
แปดเดือนแล้วแปดเก้าเดือนครับ ครับ
ทุกอย่างเลยนะครับและต้องบอกว่าจุดเด่นก็คือเป็นคอลลาเจนที่สกัดมาจากรกปลาแซลมอน
อืม
งงไหมครับรกปลาแซลมอนนี่ก็คือสกัดมาจากรังไข่ปลาแซลมอน
อ๋อ
ซึ่งจะให้ ประโยชน์ เกี่ยวกับคอลลาเจนที่ สูงกว่าคอลลาเจนที่สกัดจากอื่นๆในปริมาณที่ทานน้อยกว่างงไหมครับคือเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับ
ครับ
หนึ่งกล่องจะมีสิบห้าซอง
ครับ
ซองหนึ่งนี่จะมี หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นทานเข้าไป หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมก็ได้ประโยชน์คอลลาเจนที่ อาจจะมากกว่า หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมและคอลลาเจนที่สกัดมาจากปลาแซลมอนคือรกปลาแซลมอนนี้จะมีสิ่งสำคัญคือ growth hormone สูง growth hormone เนี่ยคือเป็นสารที่ร่างกายเราหลั่งออกมาเวลาเราหลับ
ครับ
และ growth hormone นี่จะช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวซ่อมแซมร่างกายของเรา
อืมครับ
แล้วก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการไหลเวียนของเลือดด้วยเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องใต้ตาคล้ำช่วยให้ดูให้ผิวเราดูเหมือนชุ่มชื้น
ครับ
ให้ผิวรู้สึกลื่นและดูอ่อนกว่าวัย แต่สิ่งที่จะได้คือคอลลาเจนมันอยู่ในร่างทั่วร่างกายของเราเลย
ครับ
ช่วยบำรุงเส้นผม
อ๋อ
ช่วยบำรุง เล็บ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญข้อกระดูก
วันนี้พี่เคลลี่มารายการของเราแล้วนะครับมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคนดูไหมครับพี่
มีแน่นอนนะครับคูมิโกะคอลลาเจนนะครับหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง
มี สิบห้าซองซองหนึ่งมีคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น มิลลิกรัมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในราคาพิเศษสำหรับรายการ สี่ร้อยเก้าสิบบาทจาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
โห
แต่
ลดครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งเลย
นอกจากจะลดราคาแล้วถ้าสั่งในรายการนะครับยังไม่พอยังไม่พอ
ยังไม่พอใช่ไหมฮะ อืม
อ่าสั่งในรายการในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
แถมขวด shake นี้ด้วยนะครับ ขวด shake คูมิโกะเป็นขวดแก้วนะครับ
อ่า ขวดเช็คขวดเช็ค
พกไปได้ตลอดวันเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อือฮึ
ถ้า สอง กล่องนะครับสองกล่องเรามีโปรโมชั่นในราคา เก้าร้อยห้าสิบแต่จะแถมทั้งขวด
อืม
shake และทั้งถุงผ้าด้วยครับ
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับจบท้ายรายการของเราไปที่
ค่ะ
Facebook Super Seller สุดยอดนักขายนะครับไลฟ์ของเรามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้และของแจกด้วย
ถูก ต้อง ถูกต้องค่ะ
และตอนนี้นะครับช่วงหน้ามาลุ้นกันว่า Selling Clip ของใครนะครับจะถูกใจพี่เคลลี่มากที่สุดนะครับกับรายการ Super Seller สุดยอดนัก
สุดยอดนะคะ
คือส่วนตัวไม่ได้เตรียมอะไรเยอะมากนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราแบบว่าพอเราได้ดูสารสกัดนู่นนี่นั่นเราศึกษามาละเอียดอยู่แล้ว เราก็เลยแบบชิวๆฟ้า
เราเตรียมผิวนุ่มเด้งของของเราเนี่ยค่ะ มาแข่งกับแชมป์เก่าแล้วแล้วก็เตรียมเตรียม story ของเราที่เราจะดำน้ำลงไป จับปลาแซลมอนขึ้นมาค่ะ
และนี่ค่ะคือคูบิโกะนะคะเคลียร์จบทุกปัญหาผิวนะคะผลิตภัณฑ์จากพระเอกในดวงใจของเฮียนาตาเลียค่ะแต่ตอนนี้ต้องไปเจอน้องบอมก่อนค่ะที่โชว์รูมค่ะ
โชว์รูมของเรานะครับตกแต่งไปด้วยคูมิโกะคอลลาเจนสีชมพูหวานแหววมากเลยนะครับและสองนักขายของเราก็หวานแหววเช่นกันต้องทำ selling clip นะครับให้พี่เคลลี่เนี่ยพอใจให้ได้ประทับใจให้ได้แต่ว่าใครจะชนะไปรอดูกันได้เลยครับ
ก่อนที่เราจะไปเจอ selling clip นะคะเราต้องให้พี่เคลลี่เนี่ยย้ำ keyword อีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่าพี่เคลลี่ต้องการอะไรและเป็นสิ่งจำเป็นใน selling clip คะ
ครับก็ keyword นะครับคูมิโกะเคลียร์จบทุกปัญหาผิว
พี่เคลลี่อยากเห็นอะไรอีกไหมคะ
ก็จริงๆ อยากให้น้องๆเขาบอกว่าถึงพูดถึงคอลลาเจนที่ทำมาจากรกปลาแซลมอนรังไข่ปลาแซลมอนของเรา ทานแล้วได้ประโยชน์อะไรนอกจากผิว อาจจะเช่นเรื่องบำรุงเส้นผม
ค่ะ
บำรุงเล็บข้อกระดูกต่างๆด้วย แล้วก็ทานง่ายอร่อย
อืม
ในยุคนี้สิ่งที่สำคัญด้วยคือเรื่องของราคา
ครับครับ
อืม
ก็อยากให้พูดถึงเรื่องราคา เพราะว่า คูมิโกะคอลลาเจนของเราในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ แต่คุณได้ สิบห้า ซองทานได้ครึ่งเดือน และแต่ละซองเนี่ยมีคอลลาเจนถึง หมื่น มิลลิกรัม
เฮียโก้ล่ะคะ
คือเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็เกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันของเรา
อืม
เอ่อต้องดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นคนที่ present ต้อง present ให้ละเอียด
พี่เบลล่ะคะ
สินค้าเป็นสินค้าเกี่ยวกับ wellness นะคะ เป็นสินค้าเพื่อสุขภาพนะคะ การ convince หรือว่าโน้มน้าวพูดโน้มน้าวให้คนซื้อเนี่ยต้องมี reason to believe อย่างที่พี่เคลลี่บอกมาเมื่อสักครู่นี้ว่าน่าจะพูดถึงสารสกัดชูเรื่องสารสกัดมาด้วย เพราะตัวนี้คือ key message หลักที่วันนี้อยากเห็นผู้เข้าแข่งขันเนี่ยส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ
ก็ คิดว่าเรายินดีอีกรอบหนึ่งแล้วกันเพราะหลายๆคนที่มาร่วมงานกับเราก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับเราเนาะแต่ส่วนมากก็จะไม่ได้ไปต่อเพราะเราก็จะได้ไปเทปต่อไป
ดิฉันบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าดิฉันน่ากลัวมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะดิฉันน่ากลัวมากดิฉันจะกลัวตัวเองเลยนะคะอย่าส่องกระจกแล้วกัน
ครับและตอนนี้นะครับสองนักขายของเราก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะครับไปดู selling clip ของคุณเบเบ้ได้เลยครับ
จะบอกว่าที่เห็นเนี่ยนะคะไม่ใช่มือดิฉันไปเองนะคะแต่ว่าผิวหน้ามันมันนุ่มอะค่ะคือถ้าอะไรแตะมันก็จะแบบอย่างเงี้ยค่ะอะไรก็ได้ค่ะคือห้ามถูกหน้าเพราะว่าไม่งั้นมันนุ่มเด้งนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยชอบถามว่าทำยังไงถึงจะหน้าเด็กแบบนี้อยู่มาสองร้อย สามร้อยปีแล้วเนี่ยค่ะ สองพัน ปีแล้วเนี่ยนะคะหน้าก็ยังดีอยู่ถึงจะบอกงี้เดี๋ยวจะบอกรูทีนวิธีการทำผิวให้สวยนะคะขั้นที่หนึ่งค่ะเดี๋ยวเข้าไปในสวนค่ะต่อยต้นทับทิมลงมานะคะคั้นน้ำค่ะคั้นดื่มต่อไปค่ะเข้าไปสวนเชอรี่ค่ะต่อยเชอรี่ลงมาค่ะเอาเชอรี่ลงมาค่ะเข้าไปในสวนฟักข้าวค่ะเข้าไป เข้าไปถึงต้น citrus ค่ะไปถึงปุ๊บเขาก็แบบเด็ด ต่อไปนะคะเข้าไปในสวนเมลอนเมลอนเนี่ยต้องคือต้องอยู่ในแบบอุณหภูมิที่หนาวใช่ไหมคะเอามาค่ะทำไงคะสสกัดค่ะหลังจากนั้นนะคะเข้าไปถึงปุ๊บค่ะเจอสับปะรดโอ้ my god ก็มาบีบใส่น้ำนะคะทั้งหมดก็เป็นดิฉันทานทุกวันนะคะทำผลไม้ทุกวันนะคะเอาขึ้นมาค่ะ อยู่ในแก้วนี้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ดื่มค่ะ โอ้ my god ผิวดีอร่อยอ่ะก็ผิวว่าวิตามินซีหกชนิดก็คือผิวดีผิวดีแบบผิวดีมากแต่ไม่พอค่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราผิวดีแล้วด้วยวิตามินซีถูกไหมเราก็อยากจะได้คอลลาเจนเข้าร่างเราก็เลยทำไงคะไปว่ายน้ำลงไปจับปลาทะเลน้ำลึกค่ะก็สกัดค่ะเป็นปลาทะเลน้ำลึกค่ะไปหยิบกลูตาไทโอนมาค่ะอีกตัวหนึ่งเลยนะคะที่ดิฉันแบบภูมิใจนำเสนอมากดิฉันว่ายน้ำค่ะลงไปจับปลาแซลมอนที่ว่ายทวนน้ำสู้ชีวิตนะคะเอารังไข่เขาค่ะมานะคะสกัดพรีเมียมอีกนะคะแล้วก็ไปเอา rose placenta อีกโคเอนไซม์ คิว เท็น อีกคือเอามาทั้งหมดนะคะแล้วก็มาแบบเนี่ยค่ะดิฉันทานทุกวันถามว่ากว่าจะสวยขนาดนี้มันยากใช่ไหมทุกคนแต่ว่าต้องทำไงคะไม่ยากแล้วค่ะเพราะว่ามันอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ อ่ะนิดนึงนะคะโฟกัสนิดนึงนะคะเขาสกัดมาให้แบบเต็มเต็มหนึ่งแสนห้าหมื่นมิลลิกรัมในนี้มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ย้ำนะคะไตรเปปไทด์ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น มิลลิกรัมอยู่ในกล่องนี้ ให้ทานทุกวันค่ะ ทานทุกวันนะคะได้วันละ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะคะผิวก็จะเด้งแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยาก speed นะคะ high speed เลยเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นพิเศษนะคะราคาช่วงนี้ก็คือสี่ร้อยเก้าสิบบาททานได้สิบห้าวันฉันจะบอกว่ามันตกวันละประมาณสามสิบกว่าบาทคือสามสิบกว่าบาทนะคะค่าแท็กซี่ไปสุวรรณภูมิเพื่อไปเพื่อไปญี่ปุ่นเพื่อไปดำเรือดำน้ำแล้วก็ลงไปจับปลาแซลมอนนะคะยังไม่คุ้มเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือคุ้มมากๆแล้ว คือแบบผิวดีมากก็เป็นสาว สองพันร้อย ปีอย่างดิฉันนะคะโอเคค่ะอย่าลืมนะคะทุกคนผิวมันนุ่ม ผิวมันนุ่มขนาดนี้นะคะหยุด โอเคค่ะไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ เฮ้ยมันเด้งอะไรนักหนาว้าย
เบเบ้ลัดดาวัน
มันมันเด้งค่ะ
ยังลื่นอยู่
มันมันมันยังเอาอีกแล้ว ห้ามไม่ได้เลยหยุดหยุดหยุดค่ะค่ะ
ครับ
เป็นคนจินตนาการสูงมาก
เด้งจริงค่ะ
คุยกับตัวเองก็ได้ด้วยนะครับพี่
เลยนะคะ ถามพี่เบลดีกว่าค่ะพี่เบลมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
คาดหวังจากเขามากกว่านี้เรียนตรงๆนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีการเน้นย้ำในเรื่องของแบรนด์เท่าไหร่ไม่ได้ยินเลยคำว่าคูมิโกะน้อยมากนะคะเข้าใจว่าเป็นหน้าใหม่นะคะแต่ว่าก็อยากให้เรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของเทคนิคการขายเหล่านี้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม พี่โก้ล่ะคะ
โอ้ถ้าขายอย่างนี้นะครับผมบอกได้เลยนะนี่นี่พูดแบบเอ็นดูนะ คุณ acting เก่งมากเหมาะสำหรับเป็นนักแสดงแต่ถ้าเป็นนักขายผมบอกได้เลยว่า ถ้าผมเป็นคนซื้อ ผมคิดคิดหนัก
พี่เคลลี่ล่ะคะ
ก็สำหรับคุณเบเบ้ก็ตอนแรกไอเดียก็ดีนะเข้าใจก็เอ๊ะทำอะไรอ๋อผิวมันเด้งมันมันมันมีความตึง ได้คอลลาเจนเพิ่ม แต่ ก็ยังขาดไปอย่างอย่างเรื่องของทานแล้วมันได้อะไรประโยชน์อะไรแล้วก็ผมว่ามัน มันเหมาะกับการเป็นการแสดงเหมือนดูละครเวทีแต่ผมว่ามันมันมันไปนู่นไปนี่เยอะไปอะครับ
นี่ก็คือความเห็นของทั้งเจ้าของสินค้าและก็ Consumer Master
ใช่ค่ะ
ต้องไปรอลุ้นเลยนะครับว่า Selling Clip ของน้องกีตาร์เนี่ยจะเป็นยังไง
อืม อ่า
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปดูกันได้เลยครับ
โอเคค่ะ ขอเปิดตัวคอลลาเจนคูมิโกะคอลลาเจนแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Super Seller ค่ะ เจ้าของแบรนด์วันนี้ค่ะ คือคุณเคลลี่และคุณน้ำชา และเขาเนี่ยเป็นดารา คุณคิดว่าเราจะอยากเอาชื่อเสียงตัวเองมาเสี่ยงไหมคะกับอะไรแบบนี้ เพราะงั้นของเนี่ยได้รับการจด จี เอ็ม พี มีอย.เรียบร้อยค่ะ อย่างตอนนี้คอลลาเจนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเป็นคอลลาเจนชนิดพิเศษค่ะทุกคน คอลลาเจนนี้นะคะ เป็นคอลลาเจน tripeptide เป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดในตลาดคอลลาเจนตอนนี้ค่ะ แล้วสกัดมาจาก รังไข่ของปลาแซลมอน พอมันกินเข้าไปเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง ใต้ตาดำอันดับแรกเลย ผิวกระชับเนียนนุ่ม และใสขึ้นถามว่าพี่คะกินคอลลาเจนตัวนี้หนูต้องไปเอาแบบว่าวิตามินซีอันอื่นมากินไหม ไม่ต้อง ตัวนี้ครบจบอันเดียว และที่สำคัญไม่ใช่วิตามินซีชนิดปกตินะจ๊ะ อ่ะวิตามินซีอะไร เอส โอ ดี ค่ะ เอส โอ ดี คือสารสกัด superoxide dismutase มันเป็นสารสกัดที่รวมผลไม้นะคะ ที่มีวิตามินซีสูงกว่าปกติ และที่สำคัญน้องมีตัว acerola cherry ด้วย ตัวนี้ช่วยให้นอนหลับด้วย ช่วยเรื่องสายตาด้วย ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วย คนที่อายุเยอะอ่ะก็ต้องยิ่งทานเลยค่ะ เพราะว่าคอลลาเจนคุณเริ่มผลิตน้อยลงแล้ว ข้อเข่าคุณก็เริ่มมีปัญหา ผิวพรรณก็เริ่มเหี่ยวแล้ว แล้วคนที่อายุแบบต้าเนี่ยควรทานไหมควร เพราะว่ามันยิ่งจะทำให้ผิวเราเนี่ยเต่งตึงและดูแลกันแบบระยะยาวไงคะทุกคน แล้วใครที่ชอบออกแดดผิวพรรณเราไหม้ต่อแดดไวมาก ไม่ต้องห่วงค่ะ ขอบอกโปรโมชั่นก่อนนะคะ ซื้อหนึ่งกล่องราคา สี่ร้อยเก้าสิบ ถามว่าคุ้มไหม มี สิบห้า ซอง ทานได้เช้าเย็น เช้าเย็น อย่างเงี้ยคุ้ม แล้วทานสุกเล่นรวมเลยค่ะ สองซอง นะทุกคนนะ ได้ สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วแถมวันนี้ ขวดแก้วคูมิโกะแล้วถ้าซื้อสองกล่องล่ะเก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบค่ะทุกคนแถมไปเลยถุงผ้าแล้วก็ขวดแก้ววันนี้ต้าขอลาไปก่อนนะคะทุกคนแต่ต้องขอจบท้ายด้วยคำว่าคูมิโกะเคลียร์ครบจบทุกปัญหาผิวค่ะบ๊ายบาย
น้องกีตาร์พงพร
โอ๊ยโอ๊ยเกือบมงกุฎหลุด
ข้อมูลเธอเยอะมากเลยนะพี่เคลลี่ครับข้อมูลเยอะขนาดนี้พึงพอใจไหมครับ
ใช่
โอ้โหตบมือให้ครับคือความจำดีมากเก่งมากจากที่ที่ brief เอาไว้ด้วยแล้วก็ผมชอบอย่างแรกเลยเริ่มจากความน่าเชื่อถือ
อืม
อ่ะเรามีชื่อเสียงอย่างผมกับน้องน้ำชานะครับหุ้นส่วนผม เราคงไม่ทำสินค้า
อืม
ไปทำลายชื่อเสียงเราหรอก
ครับ
อันนี้ผมชอบในการที่เขาสร้างความน่าเชื่อถือเราไม่ได้บอกเขาในเรื่องโจทย์นี้แต่น้องเขาคิดเองคือต้องบอกว่าน้องเขาครบอ่ะแล้วอีกอย่างนึงที่สำคัญคือเขาจบด้วย คำพูด keyword ของเรานะครับคูมิโกเคลียร์จบทุกปัญหาผิว
อ่าครับ
พี่เบลล่ะคะ
เก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ หนูฉายแววเป็นนักขายที่กำลังครบจริงๆนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่าหนูเล่าเรื่องเนี่ยมันกระแทก pain point ของลูกค้าที่บอกว่ากินแล้วไม่เห็นผล
ครับ
จะกินยังไงให้เห็นผลแบบไหนอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็น pain point ที่ทุกคนอยากฟัง แล้วหนูตบด้วยสรรพคุณ หนูตบด้วยสรรพคุณ อันนี้แหละค่ะ นี่คือเทคนิคของนักขายที่เป็น supplement แบบนี้นะคะ
อืม
ผมในฐานะนักซื้อ
อ่า
อ่า
ผมดูมาสามเทปแล้วคุณมีพัฒนาการในการขายของคุณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ละหมัดเขาเนี่ยหมัดตรงหมัดแย็บหมัดอะไรทุกอย่างตรงหมด
อืม ต้องรอดูนะครับว่าช่วงหน้าใครจะได้เป็นสุดยอดนักขายในรายการ Superseller
สุดยอดนะขาย
ก็อย่างที่บอกหลายๆคนก็พยายามเทียบรัศมีแต่มันเทียบไม่ติด
รู้สึกว่าถ้ามีร้อยเปอร์เซ็นต์คือมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะคะว่าจะกลับบ้าน
ก็ต้องบอกว่านักขายทั้งสองก็เก่งนะครับเก่งคนละคนละอย่างแต่ต้องบอกเลยว่าคุณเบเบ้ผมว่าคุณเบเบ้เนี่ยไอเดียด้วยด้วยวิธีคิดที่เขาอยากจะ present อ่ามันไม่น่าเบื่อสำหรับน้องคิดได้อย่างที่บอกก็อ่าผมชอบตรงที่เขาเน้นในความน่าเชื่อถือ คือดูแล้วก็โอ้อยากฟังต่อครับ
อ่าได้เวลาตัดสินแล้วนะคะแต่ก่อนจะไปตัดสินเนี่ยจะต้องให้ Consumer Master ของเราเนี่ย guideline พี่เคลลี่อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะคะเชิญพี่เบลค่ะ
คือจะต้องบอกว่าทั้งสองคนน่ะมีประสบการณ์ต่างกันดีกว่านะคะ วันนี้จะเห็นได้ชัดว่าใครทำได้ดีกว่ากันนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเรามีจิตวิญญาณในการขายสินค้าประเภทไหนก็แล้วแต่เนี่ยขอให้พัฒนาฝึกฝนกันต่อไป ก็ขอเอาใจช่วยทั้งสองคนค่ะ
เจโก้ค่ะ
ขายให้ดีมีเหตุผลจริงใจกับลูกค้าแล้วคุณจะเป็นนักขายที่ดี
เอาละครับวันนี้นะครับใครจะได้เป็นสุดยอดนักขายของเรานะครับระหว่างนักขายหน้าใหม่ เบเบ้ ที่ acting เนี่ยสร้างความหัวเราะใน Selling Clip ได้นะครับ
อ่า ค่ะ
หรือจะเป็นแชมป์เก่าของเรานะครับ น้องกีตาร์อายุน้อยร้อยลีลา
นะ
วันนี้ข้อมูลล้นหลามอีก
ใช่ และผู้ชนะที่จะได้เป็นสุดยอดนักขายของเราในวันนี้ ได้แก่
น้องกีตาร์ครับ
กีตาร์ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าน้องกีตาร์ที่เป็นผู้ชนะในวันนี้ ถือว่า ทั้งลีลาการพูดการให้ข้อมูล ถึงการเน้นในข้อสำคัญ อตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับผมว่าน้องเขาเก่งมาก
และต้องตบมือให้แชมป์ของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณน้องเบเบ้ด้วยค่ะ ที่อุตส่าห์เอา acting coach อันสุดแสนมหัศจรรย์เนี่ย
อืม
มาท้าชิงกับน้องกีตาร์อ่ะตบมือค่ะ
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณเคลลี่มากๆ พี่เคลลี่มากๆที่เอาคอลลาเจนดีๆ
อืม
แบบคูมิโกะเนี่ยมาให้พวกเราได้รู้จักกันครับขอบคุณพี่เคลลี่คร
ใช่
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
และอย่าลืมนะครับสำหรับคนดูนะครับ ดูรายการของเราจบแล้วไปที่ Facebook ของเรา Superseller สุดยอดนักขายมีโปรโมชั่นดีๆ และท้ายไลฟ์มีของฟรีแจกด้วย
ใช่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณ Consumer Master ของเราค่ะ มากประสบการณ์ มากความสามารถ พี่เบลกับเฮียโก้ค่ะ
ขอบคุณครับ และแน่นอนนะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
กิฟฟารีน Gift for Life ผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อชีวิตที่ดีสำหรับคุณค่ะ
เซ็นทรัมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
และ Tesco Lotus ค่ะ
กลับมาเจอพวกเรานะครับ ทางอมรินทร์ทีวีเอชดีช่อง
อมรินทร์ทีวีเอช ดีช่องสามสิบสี่
สามสิบสี่ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ กับรายการ Super Seller สุด
สุดยอดนักขาย
Welcome to กินกับก้องนะคะ ตอนนี้ก้องก็อยู่ในครัวอีกแล้ว
เพื่อนๆก็อยากจะนัดกีตาร์มาปาร์ตี้ที่บ้านเฮ้ยอยากจะไปมากจังเลยอะอยากจะปาร์ตี้
ถ้าเจอก็ลีลาเล่าประมาณนี้ผมก็หยุดดูนะ
วันนี้คุณคงไม่ได้จะเป็นแชมป์ห้าสมัย
ฉันกล้าเนอะ
และผู้ชนะในครั้งนี้ก็คือ
The Living เพชรเกษมคอนโด New Gen ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ภาษีเจริญ สองร้อย เมตร จองวันนี้เริ่มผ่อนปีหน้า ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท ลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code หรือโทรตอนนี้ รับส่วนลดทันทีเริ่มต้น หนึ่งแสน บาท เมื่อจองและทำสัญญาที่โครงการ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้